สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้จาก Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมที่คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะชอบใจก็ได้นะครับเจ้าอุปกรณ์เสริมที่ว่านี่ครับก็คือเจ้าตัวหนีบที่ใช้ยึดติดกับกระจกหรือวัตถุที่มีผิวเรียบสนิทได้นะครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาเพียงแค่ 20 บาทจากร้าน 20 บาทใกล้ๆบ้านนี่เองครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับหน้าที่หลักๆของเขานะครับคือการหนีบและยึดติดเจ้าโทรศัพท์มือถือครับผมโดยวิธีการใช้งานก็แสนจะง่ายดายครับผมเพียงแค่อ้ามันขึ้นมาแบบนี้ครับก็จะมีด้านบนนะฮะด้านล่างนะครับก็จะมียางสีแดงๆนี้นะครับเป็นยางนะฮะสำหรับยึดนะครับไอตัวที่ไม่มียางไม่ต้องไปซื้อนะครับเพราะมันจะทำให้โทรศัพท์มือถือหลวมมากๆครับและโอกาสหลุดร่วงง่ายกว่าแบบชนิดมียางครับเวลาจะใช้นะครับเราก็แค่อ้าเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็หนีบใส่เจ้าโทรศัพท์มือถือไว้แบบนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะแบบนี้เองครับแสนจะง่ายดายครับและประโยชน์ของมันนะครับนอกเหนือจากการเอายึดติดกับกระจกที่อยู่ตามผนังต่างๆใช้สำหรับเวลาที่เราต้องการจะเซลฟี่ตามจุดที่มีจุดยึดนะครับเช่น ประตูกระจกนะครับพวกบานเลื่อนต่างๆหรือจะใช้กับโต๊ะที่เป็นกระจกและสามารถยึดติดได้ง่ายๆครับจะใช้นั่งดูหนังเพลินๆก็ได้ครับฟังเพลงฮะโดยที่โทรศัพท์มือถือนี้ไม่เลื่อนตกไปทางไหนครับหรืออีกอย่างหนึ่งฮะคุณผู้ชมจะใช้ติดกระจกหน้ารถยนต์ก็ได้ครับติดกระจกหน้ารถยนต์ฮะซึ่งเจ้าตัวตรงนี้นะครับดูดนะฮะเวลาเราแปะเข้าไปนะครับเจ้าตัวนี้มันจะมีที่ง้างอันนึงนะครับเราแปะเข้าไปที่กระจกนะฮะสมมุตินี่เป็นกระจกเนาะเข้าไปปั๊บนะครับผมแล้วก็ดันไอ้เจ้าตรงนี้เข้าไปครับปั๊บเนี่ยตรงนี้มันก็จะดูดเข้าไปแล้วทำให้แน่นมากฮะซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะแปะติดกับกระจกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้านะครับให้กลายเป็นกล้องวงจรปิดเป็นกล้องติดหน้ารถยนต์ก็ได้ครับติดกระจกหน้ารถยนต์แบบนี้เลยนะแล้วก็ปรับนะครับซึ่งเจ้าตรงนี้นะฮะมันสามารถปรับมุมได้หลายองศามากเลยนะครับจะปรับไปมุมไหนยังไงก็ปรับแบบหมุนได้360องศาเลยครับคุณผู้ชมฮะหรือสำหรับการเดินทางไกลสำหรับคุณน้องๆหนูๆนะครับจะแปะไว้กระจกหลังนะครับมาไปแบบนี้ฮะ20 บาทฮะแปะไว้กระจกหลังนะครับเอาลูกดูการ์ตูนไปลูกจัดไปฮะระหว่างที่เดินทางไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับหรือว่า เดินทางไกลๆให้เพื่อนฝูงเฮ้ยยึดติดกับเฮ้ยกระจกเลยนะแล้วก็นั่งแบบมองดูการ์ตูนไปด้วยนะมิวสิกวิดีโอโอเคดูไปนะครับโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องไปตัดต่อสิ่งใดเลยครับ ใช้เจ้าตัวนี้ 20 บาทตัวเดียวฮะก็สามารถที่จะใช้งานอย่างที่ผมบอกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่นะฮะติดเป็นกล้องหน้ารถนะครับติดเป็นทีวีสำหรับดูในระหว่างเดินทางก็ได้นะครับจะแปะไว้บนโต๊ะเพื่อสำหรับเฮ้ยโต๊ะทำงานเราเป็นกระจกแบบนี้ฮะก็ใช้เจ้าตัวนี้ติดและทำงานได้อย่างง่ายดายมากๆเลยครับคุณผู้ชมฮะ20 บาทฮะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแรงหนีบมันไม่ได้มหาศาลขนาดที่แบบเฮ้ยถ้าสะเทือนเยอะๆแล้วจะไม่ตกเลยอะไรก็ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะ มันก็มี limit ของมันครับจากสปริงของมันอยู่ แต่หากว่าใช้ในรถยนต์นะครับ เพียงแค่ติดเป็นกล้องหน้ารถนะครับ หรือให้น้องๆดูทีวีดูการ์ตูนในระหว่างเดินทางฮะเจ้าตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับคุณหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบใจนะครับสำหรับคลิปวิดีโอกับ Zad Channel ฮะเราอย่าลืมพบกับสาระดีๆได้จากเราทุกวันเที่ยงตรงและ2 ทุ่มครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ